realme ได้มีการเปิดตัว realme สิบห้า ห้าจี และ realme สิบห้า Pro ห้าจี อย่างเป็นทางการแล้ว สวัสดีครับทุกคนถ้าใครอยากหารายได้เสริมแต่ไม่มีเวลาผมมีตัว เอ ไอ ตัวใหม่มาแนะนำก็คือ เอ ไอ ของ ซี ซี เอ ไอ ตัวนี้จะเป็น เอ ไอ ในการช่วยเทรดความแม่นยำสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทำกำไรให้เราได้เพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมทุกคนมาดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะ ก็โอเคเข้าสู่หน้าเทรดแล้วทุกคนก็คือ วิธีการใช้ง่ายๆนิดเดียวก็คือดูกราฟด้านล่าง ถ้ากราฟด้านล่างให้เราลงในคู่ไหน แล้วก็เปิดคู่นั้นแล้วเราก็กดลง หรือว่าให้ขึ้นก็กดขึ้นนะทุกคนว่าในกราฟตอนนี้เขาให้กดลงผมเลยกดลงไปนะเออ เอาง่ายๆทุกคนก็เหมือนเราลอกการบ้านหรือว่าเราลอกข้อสอบเพื่อนที่มันเก่งๆนั่นแหละเออคือในคลิปผมจะลงไปเพียงแค่หนึ่งร้อยกว่าบาทก็จะทดสอบให้ทุกคนดูว่าใช้งานได้จริงนะคือถ้าตามระบบมาทุกคนถ้าเราพลาดสามครั้งแล้วครั้งที่สี่อย่าลงนะครับผมเราขาดทุนแน่นอน ก็โอเคผมได้กำไรมาร้อยกว่าบาททุกคนเออก็คือเอาง่ายๆสัญญาตัวนี้มาทั้งวันเราพอใจเท่าไหนเราก็กดถอนออกมาได้เลยนะแล้วก็ เอ ไอ ตัวนี้ฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้น สามารถกดลิงก์ด้านล่างแล้วก็ทักไปหาแอดมินแอดมินจะนำเราเข้ากลุ่ม คือในกลุ่มจะมีการสอนเทรดทุกวันฟรีไม่มีค่าบริการ ก็ย้ำอีกครั้งทุกคนการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดพิจารณาก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับ สเปคของตัว realme สิบห้า Pro ห้าจี เนี่ยทุกคนคือต่อยอดมากับตัว realme สิบสี่ Plus เฮ้ย สิบสี่ Pro Plus อ่ะขอโทษนะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยอัปเดตมาเยอะเลยทุกคนหนึ่งเลยอัปเดตเรื่อง ซี พี ยู คือ ซี พี ยู เขาจะใช้เป็นตัว Snapdragon เจ็ด Gen สี่ ก็ถือว่าแรงมากๆ ผลิตในสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร ส่วนทางด้านของกล้องเนี่ยทุกคน ส่วนทางด้านของหน้าจอรุ่นนี้จะให้ใหญ่เหมือนกันทุกคนอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วเลย แล้วก็เป็นหน้าจอโค้งแบบสี่มุมสี่ด้าน ก็ใครชอบจอโค้งก็จัดได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ เพิ่มเติมรุ่นนี้อัตราการสู้แสงแดด จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นิต แต่ถ้าเราปรับความสว่างเป็นจุดนะ สว่างแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นิต ผมบอกเลยว่าเล่นกลางแจ้งได้สบายๆเลย อัตรา refresh rate รุ่นนี้จะให้มาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ถามว่าเร็วไหมก็คือเร็วแน่นอนอยู่แล้วนะ คือเล่นกันหัวทิ่มแน่นอนผมมั่นใจ ส่วนสเปคของกล้องทุกคนคือกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านหมดเลยนะทุกคน คือกล้องหลังเนี่ยเลนส์หลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าหก ก็ถือว่า เฮ้ยดีนะ แล้วก็ใหญ่ด้วยเซนเซอร์เนี่ย หนึ่งทับหนึ่งจุดห้าหก นิ้ว ก็คือเซนเซอร์ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ส่วนอีกเลนส์นึงแต่เป็นเลนส์ ultra wide ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกันเลย เป็นมุมกว้างพิเศษที่ หนึ่งร้อยสิบห้า องศานะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่ง เสียอ่าถ่ายเซลฟี่ถ่าย เอ ไอ ก็มาด้วยในการถ่ายรูปนะครับ เออ ถือว่าดีเลยเหมือนกัน ส่วนแบตเตอรี่คนจะให้มาที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ต้องพกแบตเตอรี่สำรองหรือว่า power bank แน่นอน แต่ใครสนใจนะ power bank เนี่ยผมใส่ลิงก์ไว้ในตะกร้าเหมือนกันนะครับผม เออ tie-in ไปในตัวด้วยสุดยอดเลยเรา บางคนเฮ้ย ซี พี ยู มันแรงใช่ไหม กล้องมันเยอะ เอ้ย ถ่ายวิดีโออะไรต่างๆ เครื่องมันร้อนไหม คือ realme เขามีการพัฒนาตัวระบบระบายความร้อนรุ่นใหม่ของเขาเองก็คือ จะลดความร้อนของ ซี พี ยู ได้ถึง ยี่สิบ องศาเลยทีเดียวเชียวทุกคน แล้วก็เวลาเราเล่นเกมหรือว่าเราเปิดโหมดเล่นเกมจะลดเพิ่มอีก สามจุดสอง องศา แล้วก็ยังมีอีกทุกคนก็ ลดความร้อนได้มากกว่ารุ่นเก่าถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยถามว่าดีไหมดีนะ ใครที่ชอบเล่นเกมนานๆหรือว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าสตรีมมิ่งหรือว่าไลฟ์สดต่างๆ เออ อันนี้ผมว่ามั่นใจเลย เป็นคอนนี่กันแน่นอนเออ แล้วก็เพิ่มเติมแบตเตอรี่เยอะแล้ว ระบบระบายความร้อนดีแล้ว ชาร์จเร็วอีกอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์เลยทุกคน บอกเลยว่าเร็วจัดๆก็เอาง่ายๆ ชาร์จแบตเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกสิบเอ็ด นาที ส่วนถ้าเราเล่นเกมไปด้วยหรือว่าอะไรไปด้วยเนี่ย จะมีโหมดที่เราบายพาสก็คือชาร์จผ่านแบตไปเลย คือชาร์จเข้าตัวเครื่องไปเลยนั่นเอง ส่วนถ้าใครสายดูซีรีส์ก็รุ่นนี้เนี่ยสามารถดูวิดีโอได้นานถึง สามจุดสาม นาทีเลย ส่วนการเล่นเกมก็อยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาทีก็ลองดูแล้วกันว่าเข้าไทยแล้วนะ ซื้อกันได้เลยนะครับ อืม ก็มาตรฐานกันนะกันฝุ่นรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบเก้า ก็โอเคเข้าสู่ช่วงสรุปสเปคแล้วก็บอกข้อดีข้อเสียราคาเท่าไหร่เหมาะกับใครบ้าง ก็ตามจริงแต่มีรุ่นหนึ่งเดี๋ยวทำคลิปแยกให้แล้วกันนะครับผม ก็คือรุ่นนี้เนี่ยการรองรับการชาร์จเร็วปัจจุบันเนี่ยผมผมบอกเลยว่าทางแบรนด์จีนเขาชาร์จเร็วมากๆ พูดตรงๆผมเป็นคนที่ใช้อ่าตัวแบรนด์ซัมซุงมาตลอดเลย แล้วก็ เปลี่ยนมาใช้เป็น Infinix ด้วยอีกเครื่องหนึ่ง ก็ถามว่ามันเร็วไหม Infinix เร็วกว่าซัมซุงนะ ในการชาร์จนะไม่ใช่เครื่องเร็วกว่า พูดอย่างนี้ โอเค เออ ก็ เอ ไอ เอาง่ายรุ่นนี้มี เอ ไอ คืออัปเดตมาเยอะมาก เอ ไอ ในการตัดต่อรูป อ่า ค้นหาต่างๆ หรือ ช่วยสรุปประชุมมันก็มีมาให้ด้วยนะครับผม อ๋อ ส่วนความบางของตัวเครื่องลืมบอกไปทุกคน แต่บางเพียงแค่ เจ็ดจุดหกเก้า มิลลิเมตรเท่านั้น คือแบตเตอรี่เขาให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลยนะ นี่คือจุดแข็งของเขา เออ แล้วก็รองรับ ห้าจี Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก พร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ เออ ก็เชื่อมต่อได้หลายอย่างแล้วกันเนาะ ส่วนทางด้านของกล้องเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลหมดเลย ฟังไม่ผิดหมดเลยนะ ทุกเลนส์คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์หลักก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ยังมีซอฟต์แวร์ในการใช้ เอ ไอ ช่วยประมวลผลเซลฟี่ แก้ไขภาพลบวัตถุต่างๆ อันนี้ก็มีมาให้ด้วย ก็ถามว่าดีไหมก็ดี คุ้มเลยแหละ ถ้าซื้อไปผมมั่นใจหนุ่มๆทุกคน รวมถึงผมด้วย อ่า ถ่ายรูปบางครั้งให้ผู้หญิงหรือว่าให้พี่หรือว่าให้แฟนตัวเองอะ ผม ผมไม่มีแฟนนะ พูดตรงๆ อืม ถ่ายให้แฟนถ่ายให้ใครอ่ะ เขาก็เรื่องมากเลย เฮ้ยมันไม่สวยวิวไม่ดี เนี่ยบอกเขาไปเลยว่า เอ ไอ จัดจบง่าย เออ ส่วนระบบระบายความร้อนของเขาอ่ะ อันนี้ผมว่าดีนะ ผมถือว่าดีเลย เพราะว่าการที่เราเล่นเกม หรือการที่เราทำงานหนักๆ เช่นรันโปรแกรม อ่า เช่นผมเป็น วี เจ ผมไลฟ์สด เออ เครื่องมันร้อน ร้อนเสร็จอะไรทำไง เครื่องกระตุก อืม ทีนี้เครื่องกระตุกก็เครื่องดับเครื่องอะไรต่างๆ บางครั้งล่ะ เช่นผมบางครั้งอะไลฟ์ขายของอยู่ เออ ผมเป็นนายหน้า TikTok ด้วยนะ โอเค เป็นช่างด้วย โอเคนะทุกคนฟังไม่ผิด ที่ผมเคลมตลอดเลยว่าผมเป็นช่างด้วย เออ เป็นนายหน้าด้วยไง โอเคนะ อืม ก็เครื่องมันไม่ร้อน เออ ถือว่าดี การเล่นเกมกันอะไร ก็คือเล่นเกม อาร์ โอ วี หรือว่า พับจี อะไรต่างๆ คือลื่นอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับ อืม อ๋อ แล้วก็ถ้าเปิดเครื่องมาจะเป็น Android สิบห้า เลยนะครับ ลืมบอกไปเนาะ เออ เพิ่มเติม ถ้าคนบอก เฮ้ย เอ ไอ มันทำอะไรได้บ้าง เออ เพิ่มเติมเรื่อง เอ ไอ นะ ก็คือเปลี่ยนภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ ก็ถามว่าบางคนอ่ะ เออ ชอบ เพราะว่าผมก็ชอบเหมือนกันนะ เรื่องการใช้เป็นภาพเคลื่อนไหว ส่วนลำโพงแน่นอนเป็นลำโพงสเตอริโอบนล่างนะครับ อืม ส่วนถ้าใครเฮ้ยซื้อไปแล้วเนี่ย ระบบรักษาความปลอดภัยมันดีหรือเปล่าครับพี่ มันดีหรือเปล่าน้อง มันดีหรือเปล่า เออ ก็จัดไปให้เลยก็คือ สแกนลายมือใต้หน้าจอพร้อมกับตัวสแกนใบหน้าไปให้ด้วยนะครับ เออ ก็คุ้มแน่นอนซื้อไปโจรเข้ายากอยู่แล้วแหละ เราเว้นเราไปเที่ยวคลิกลิงก์มั่วๆแล้วเขาเข้าได้อะ แค่นั้นเอง ส่วนทางด้านของราคาทุกคนตัวแรมแปด รอมหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ตัวแรมแปด รอมสองห้าหก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวแรมสิบสอง รอมสองห้าหก อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ตัวท็อปสุดเขาคือแรมสิบสอง รอมห้าหนึ่งสอง อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นเองก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะทุกคน เออ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้เลยถ้าเข้าไทยแล้วนะครับ จริงเข้าไทยก็ได้เดี๋ยวใส่ให้เลยด้านล่างนะครับ ส่วนถ้าใครดูใน TikTok ก็กดในตะกร้าได้เลย เพราะว่าถ้ามีผมใส่อยู่แล้ว แล้วผมก็เพิ่ม power bank ไปให้ด้วยนะครับผม เออ พร้อมกับประกันสองปีนะทุกคน ถ้าใครซื้อจากผมย้ำนะครับ ประกันเพิ่ม ถ้าซื้อจากผม โอเค เออ ส่วน power bank เนี่ยผมใส่ลิงก์ไว้เลย ถ้าใครสนใจซื้อนะครับผม หนึ่งหมื่นมิลลิแอมป์บางเฉียบมาก ราคาประหยัดจริงๆ อืม ส่วนถ้าใครชอบเทรดหุ้นชอบเทรดทองหรือว่าชอบเทรดอ่าพวกคริปโตหรือพวกอะไรเนี่ยผมมี เอ ไอ มาอยู่แล้วทุกคนก็สามารถกดลิงก์ที่โปรไฟล์ได้เลยสำหรับใครดูใน TikTok ส่วนถ้าใครดูในทางไหนนะ ก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ใต้คลิปไว้ตลอดเลยนะครับผมนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมก็หากผมพูดผิดพลาดประการใดไปข้อมูลตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็หากรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึง หมื่น subscribe ใน TikTok หนึ่งแสน subscribe ใน YouTube และ หมื่น subscribe ใน Facebook ของเรากันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ